บ้านที่เราอาศัยอยู่นะครับ ก็ใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ที่นี่ถึงจะเป็นปกย หลายคนแต่ว่าเป็น ใช้ภาษาไทยเพราะอยู่ที่นี่ ก็เป็นปกยแต่ไม่ค่อยได้ใช้ สำหรับพี่น้องที่ต่างความเชื่อนะครับขอ ความกรุณาเวลา10 นาทีนะครับจะใช้เวลาประมาณ10 นาทีแค่นั้นเอง เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าของบ้านนะครับอยู่ในความสงบนะครับ คนที่มีหนังสือชีตเพลงก็สามารถเปิดได้หน้าตั้งแต่หน้าหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มด้วยพิธีร้องเพลง เชิญพระจิตเพื่อให้พระจิตเจ้า มาประทานที่บ้านหลังนี้นะครับ เชิญพระจิตที่เดเสด็จมา เยี่ยมวิญญาณข้าพระองค์ที่สงสาร เชิญพระสิทธิ์โปรดพระพรวรนัน เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาณข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือเจ้าผู้บรรเทาเราทุกข์ร้อน พระคือพรจากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง พระผู้ทานคือชีวิตอากิโล พระคือรักปาตนใจ ให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต สันติสุขจงอยู่กับบ้านหลังนี้ และกับทุกคนที่อาศัยในบ้านหลังนี้ด้วย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องที่รักยิ่งชุมนุมของเรามีความยินดีที่มาชุมนุมกันเพื่อกระทำพิธีเสร็จบ้านหลังนี้ ให้เราร่วมใจกันวอนขอพระเจ้า ทรงพระเมตตาทอดพระเนตรกันถวายบ้านหลังนี้แด่พระองค์ ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเป็นเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดสดับฟังข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทรงใช้ทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์มาพิทักษ์คุ้มครอง และประจำอยู่ เพื่อป้องกันทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจอมและครองราชย์เป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านที่หนึ่งจากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโคโลสี จงสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจถนอมตน อ่อนหวานสุภาพ ใจอดทนไว้นาน จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ว่าผู้ใดมี
อยู่ในห้องสุรพงษ์แม่หัวเตียง
ขอกราบเรียนเชิญคุณประเสริฐยวงใจและคุณปิ่นเพชรยวงใจคล้องมาลัยมงคลแฝดให้บ่าวสาวด้วยค่ะ อยู่ทางด้านข้างได้เลยค่ะ
ต้องใช้เจียวเอาค่ะ
ชนก็ได้นะชนมันดี
เดี๋ยวกูขายของ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญแขกญาติผู้ใหญ่นะคะ ร่วมผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้แก่บ่าวสาวตามด้วยแขกในงานค่ะ
แม่ก่อนเลย แม่
อันนี้เป็น แม่ของพ่อ
แม่ยายเนาะ อยู่บ้านไหน แม่ละ แม่ละ แม่ละกับแม่ปูนไหนใจเลยแม่ปูนเนี่ย แม่ปูนแม่ปูนแม่ละ แม่ละ ไอ้นี่นะแม่ปูน
มันก็เอาวันมันก็
เอา
นูทอนยาทอนมาเซนอมา อ๋อ ยกมือเลยนะ เดียละเกเดียละเกมันก็ฉุมามีพีมามีพีมาอย่าชาก็ฉุมีเพีย เจเดก็จะหลอกจะบื้อหมูจะบื้อพ่อจะพ่อจะช่อจะพ่อจะพ่อจะนั่นเดี๋ยวมึงซักพี่หนูโอเค นะ โจโดนก็พอทอพอไปเดินสู้พอไปเดินเสียพอเดินโจพอไปเดินหมอ จีเดียละเกรู้จีเดียละเก
โอเค เชิญพ่อก่อน
มาเสียหน่อยมา แค่ได้ฉาลอยฉาฉาพ่อฉาฉาสู้ฉาฉาโป้ฉา โป้ฉา我们一下ฉาก้าเจ้าพ่อฉาช่อฉาแล้วก็ฉาลอยฉา ป้าพ่อฉา
สุขเยอะ โชคดีแล้วนะ อดทนกันเนาะ อะไรดีก็ทำให้กัน ก็อดทนไว้ รักกันนานๆนะ
ครับ ดู รักกันนานๆนะ ดูแลกัน
รวยรวยรวยมีลูกเร็วๆนะ เฮ้ยบาล่าพอได้ อยู่ดี เออ นั่น ใจอะ เอาไอ้ตัวน้อย บอกอุ้ม เยอะ ค่ะ ทุกเลย
เออเนี่ยขับดีมาแต่เนาะมากินซ้ำเนาะนี่นั่นแหละเกฮิฮิฮิเกโนโชเสียดามาแต่ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ มาได้เนยมีความสุขนะ
เอ้ยขวัญมา มา ให้ร่ำให้รวย อะไรนะ ทองยอดทอง ทองยอดเพชร เออ
มันปาก
เกียร์นะ สองอัน
เอามาให้ด้วย
อ่า
ขอมาหลานรัก นี่มาคนแรกเลยนะหลานรัก
เออคนมา
ขอให้ลูกมีความสุขนะทั้งคู่เลย รักกันนะ
สองข้าง
ขอให้มีความสุขมากๆ รักทั้งสองคนเลย
เราต้องมาสองคนใช่ไหมคะ โมโหเขา
เอาตังค์เธอ
มัดคนละส่วน
โอนนี่
นะ
บอกจะโอนให้นะ
ไปนี้อีก
เขาบอกว่าอยากได้อันใหญ่ๆ
เขาเริ่มต้นมาสองข้างอ่ะไม่รู้เลย
มัดไปเถอะ
มัดไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอีกเลยอ่ะไม่อีก
เดี๋ยวพี่เคยร้องเพลงเบื่อเมียไหม การขอสักทีจะดีไหม
นี่น้อง
แล้วเจอกัน
อ้าว
หลังจากนี้
อยู่กันก็ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกันนะครับ จมไหล
นี่หลานได้นี่
ค่ะ
ที่ว่าอะไรก็
ให้หนีให้หนี ดีเข้ามาดีเข้ามา มีจมมือปวดหลาย
รอเขาหมดก่อน
จมหนีจมก็ดอกเดียวเอง
จมก็ดอกกระเดียวนี้
คนละ2,000ได้ปะ ใช่
ใช่ได้เลย พอ
ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ อายจะออกจะเอาเข้า
ใส่ก่อนมา
เออ
จำได้เลย
อะไรหรอ
ได้ยินก่อน
ให้ไป2,000มัดมือ2,000 4,000
นี่มันซ่อมมันใจเนี่ย มีมัดอันนั้นจ้องหุดของเรานะ
เจ้าคนมึงเราคือกู
แต่เข้า
อุ้ยลืมทิ้ง
ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ถ้ามันจมนักก็เงียบไว้ อดบ่ได้กับการขอ
อย่าจม
ถ้ามันจมนักก็คิดซะว่าหมามันเห่า เชื่อพี่
ฟัง
อย่าไปฟังเยอะ
อุ้ย อุ้ย ตกใจด้วยน้ำฟ้าวะ น้ำฟ้า
พอนี่นะ
ข้างเดียวนะ
ครับ กูมีสตางค์สดแล้ว กูจ่ายค่าหมูมึงแล้ว กูตามกดมา
หันหน้ามานี่ก่อน
มึงก็บ่บอกกูนะ กดตามมัน
พี่ตุ้ม เยี่ยม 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 พี่เอกเตรียมมันไว้ให้ละ เท่ละ ของขวัญ
จะได้ไหว้ได้ไง <laughs> จะได้กราบ จะได้ไหว้ได้
ก็จะนั่งยากนิดนึง โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการสวมแหวนแต่งงานนะคะ ให้เจ้าบ่าวสวมแหวนแต่งงานให้กับเจ้าสาว และก็ให้เจ้าสาวกราบไปตรงที่ขาของคุณเจ้าบ่าวนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ สวมแหวนให้เจ้าสาว สวมแหวน เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นภาพที่ค่อนข้างหาดูได้ยากด้วยเช่นกัน เจ้าสาว
ขอสัก 10 นาทีได้ไหม
เจ้าสาวก็กราบไปที่ตรงตักเจ้าบ่าว อันนี้ก็จะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เจ้าสาวได้บอกว่าให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
รอวันนี้มานานแล้วเนี่ย
ตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เคยเห็นเจ้าบ่าวหน้าตาแฮปปี้ขนาดนี้มาก่อนเลย เชิญเก็บภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไว้นะคะ ค่ะ ลำดับต่อไป เสร็จแล้วก็จะให้เจ้าสาวนะคะ สวมแหวนแต่งงานให้กับเจ้าบ่าว แล้วก็ส่วนเจ้าบ่าวจะก้มกราบไหม ก็แล้วแต่เลยนะคะ สวมแหวน น่ารัก หลังจากสวมแหวนเรียบร้อยก็ขอให้เจ้าบ่าวช่วยหอมแก้มเจ้าสาวนิดนึงนะคะ เพื่อเป็น ตอนนี้มีสักขีพยานรัก เจมส์อยากเห็นช็อตนี้จังเลย หอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อย หอมแก้ม เอาหวาน ถ่ายรูปไม่ทัน เอาเจ้าสาวหอมแก้มคืนหน่อยค่ะ
โอเคครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะให้บ่าวสาวนะคะ ไหว้พ่อแม่ของฝั่งเจ้า
สัพพีเหรอ สัพพีเหรอ สัพพี
รอดไป ฮักเมียแล้ววันจะได้ มันแน่นๆ เฮ้ย